สวัสดีค่ะ พบกับมีนา Horoscope นะคะ เช่นเคยนะคะ วันนี้มีนาก็จะมาเป็นตัวแทนของคนที่เกิดวันพุธนะคะ อธิษฐานจิตแล้วก็เลือกไพ่อ่านความหมายตามหน้าไพ่ที่เลือกมานะคะ ว่าในช่วงตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 มิถุนายน 2563 ไพ่อยากบอกอะไรคนวันพุธนะคะ เป็นการดูโดยรวมนะคะ ไม่เจาะจงท่านใดท่านหนึ่งนะคะ ตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะ สิ่งไหนฟังแล้วดีมีประโยชน์ตรงกับชีวิตประจำวันนำไปปรับใช้นะคะ สิ่งไหนฟังแล้วรู้สึกไม่ดีไม่มีประโยชน์โยนมันทิ้งไปนะจ๊ะมาดูกันนะคะ คนวันพุธคะอันดับแรกการงานของคนวันพุธในช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ โอเค ว้าว <laughs> คนวันพุธคะในช่วง1 ถึง 15เนี่ย รู้สึกว่าคุณต้องอดทนให้มากนะ อึดให้มากนะ รู้สึกว่ามันล่าช้า มันอืดมากเลยการงาน หรือคุณเนี่ยอาจจะเผลอทำงานอะไรผิดพลาดสำหรับคนที่ทำงานเกี่ยวกับบริษัทห้างร้านหน่วยงานต่างๆนะคะ เกี่ยวกับห้องกับงาน เอกสารต่างๆนะ ตรวจทานดีๆนะ โอกาสผิดพลาดมีนะคะ เขาบอกว่าดาวศูนย์มนุษยูเตือนมาระวังการผิดพลาดในงานเอกสารนะคะทำเอกสารตกหล่นนะคะ และเดือดร้อนตัวเองภายหลังนะคะ ส่วนคนที่ทำกิจการงานการค้าการขายนะคะ ช่วงนี้อย่าเพิ่งลงอะไรเยอะนะคะ ขายของเก่าไปก่อน หรือว่าประคองตัวไปก่อนนะคะ หรือถ้าจะลงก็ไม่ต้องลงมากแล้วกันเนาะ เพราะว่ามันมีโอกาสเสี่ยงนะคะ แล้วถ้าใครมาชวนลงทุนศูนย์มนุษยูตรงตัวอยู่แล้วค่ะ อ้วนลงพุงพุ้ย ผิวคล้ำดำแดง หรือดำไปเลยนะ เตี้ยนะคะ หน้ากลมหัวล้าน มาชวนหุ้นชวนนู่นชวนนี่ชวนนั่นนะคะ คุณมีเกณฑ์ถูกหลอกถูกโกงนะคะ หรือคุณทำธุรกิจร่วมกับคนลักษณะนี้คุณต้องระวังนะคะ โอกาสถูกหลอกถูกโกงนะคะ แล้วก็จะเซ็นสัญญาอะไรต้องดูให้ถี่ถ้วนนะสำหรับนักธุรกิจทั้งหลาย กิจการห้างร้านค้าทั้งหลายนะคะ ส่วนพนักงานประจำก็อย่างที่บอกนะคะ ใครที่ทำงานประจำให้ดูงานดีๆ ตรวจทานงานดีๆ โอกาสผิดพลาดค่อนข้างเป็นไปได้สูงนะที่จะสอบเข้าเรียนต่อ หรืออยากโยกย้ายเปลี่ยนแปลงงานช่วงนี้ไม่แนะนำนะคะ อดทนรออีกนิดนึงนะคะ อย่าเพิ่งโยกย้ายเลย เพราะว่าอาจจะได้งานก็ต้องมีปัญหาอีกเหมือนเดิมนะคะ หรือว่าไม่ได้อย่างที่หวังก็ต้องย้ายอีกนะคะ ส่วนคนที่จะสอบเข้าเรียนต่ออ่านหนังสือเยอะๆนะจ๊ะ คือคุณอย่าท้อใจนะไพ่เขาแค่เตือนมา มันยังไม่ได้เกิดไม่จำเป็นต้องเกิดนะคะเพราะฉะนั้นเราระแวดระวังไว้ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ บางคนเนี่ยเขาเรียกว่าการเงินเขายังคงเขาเรียกอะไรไม่ค่อยใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอยู่แล้วเนาะ คนวันพุธเป็นคนรู้จักใช้เงินรู้จักบริหารเงินนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเป็นคนค่อนข้างประหยัดหรือค่อนข้างรู้จักการบริหารเงินจึงไม่ต้องห่วงอะไร เพราะฉะนั้นการขาดสภาพคล่องจึงไม่มีเกิดขึ้นนะคะ ไม่มีการขาดสภาพคล่องนะคะ การเงินแต่ถามว่าโชคลาภหรือทางการเงินหรือจะทำอะไรคือยังไม่ต้องสร้างอะไรเพิ่มนะคะถ้าลำพังในช่วงนี้คือผ่านไปได้ด้วยดีผ่านไปได้ด้วยดีไม่ถึงกับติดขัดด้วยนะ ไม่ได้ติดขัดนะ มีสภาพคล่องพอดีพอดีนะคะ ก็คืออย่าเพิ่งฟุ่มเฟือยมาในเรื่องของความรักของคนวันพุธดูซิเป็นยังไง สาวโสดคนโสดหนุ่มโสดอาจได้คู่จากแดนไกลนะคะ ผิวขาวเด่นสง่านะคะ แล้วก็มาจากครอบครัวฐานะความเป็นอยู่ที่ดีนะคะ จริงใจไหมจริงใจค่ะ นะคะ เป็นคนจริงใจนะ แล้วก็เป็นคนที่ปากร้ายใจดีนะขี้บ่นหน่อยนะคะ หรือชอบแนะชอบนำชอบสอนเราแต่เขาหวังดีกับเรานะคะ คนโสดดูใจได้นะ คนลักษณะนี้มาจากทางไกลนะคะ หรืออาจจะมาจากทางทิศใต้นะคะ ส่วนคนมีสถานะไม่ชัดเจนช่วงนี้นะคะ คุณไม่ต้องน้อยใจนะเขาไปไหนเขาคุยกับใครไหมเขายุ่งเรื่องงานค่ะ หรือมีเกณฑ์เขาเดินทางไปทำงานที่อื่น หรืออยู่ต่างที่ต่างถิ่นไกลกันนะคะ ไม่ต้องไปหวาดระแวงกันนะคะ เพราะว่าต่างฝ่ายต่างยุ่งเรื่องของการงานนะคะ ส่วนคนมีคู่มีครอบครัวก็อย่างที่บอกนะคะ ช่วงนี้อาจจะเขาเรียกอะไรฝ่ายชายฝ่ายหญิงอาจจะทำงานจนแบบว่าแทบไม่มีเวลากลับบ้านก็สวนทางกันบางทีเขากลับมาเรานอนแล้ว หรือบางทีวันหยุดเขาไม่หยุดเงี้ยนะคะ แต่ไม่ได้มีเรื่องอะไรนะ เพียงแต่เป็นช่วงที่คู่ของคุณอ่ะอาจจะยุ่งวุ่นวายเกี่ยวกับหน้าที่การงาน หรือมีเกณฑ์ต้องเดินทาง ไม่ค่อยได้พักไม่ค่อยได้ผ่อน หรือว่าย้ายหรือมีเกณฑ์ยกย้ายเปลี่ยนแปลงในหน้าที่การงานที่ดีขึ้นด้วยซ้ำและอาจจะยุ่งกับงานใหม่ๆนะคะ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาแต่ไม่ต้องไปน้อยใจไม่มีอะไรนะคะ มาในเรื่องของคนในครอบครัวจ้าครอบครัวมีความเป็นอยู่ที่ดีนะคะ ได้รับข่าวดีข่าวมงคลในครอบครัวนะคะ สถานะความเป็นอยู่ในบ้านดีนะคะ บ้านช่องเปิดทรัพย์เปิดโชคเปิดลาภนะคะ ได้ดูแลเอาอกเอาใจซึ่งกันและกันนะคะพ่อแม่ทำอาหารให้กินลูกทำอาหารให้พ่อแม่กินพี่น้องปองดองรักใคร่กันนะ มันจะไปอบอุ่นอย่างนั้นนะคะโรคภัยไข้เจ็บไม่มีอะไรนะ ช่วงนี้คุณอาจจะแบบระบบการคิดการวิตกกังวลการเครียด อย่าอยู่คนเดียวนะคะ มันรู้สึกจะเศร้าๆเหงาๆหม่นๆยังไงไม่รู้อารมณ์นะ เพราะฉะนั้นในเรื่องสุขภาพไม่มีอะไรอารมณ์หม่นๆเศร้าๆเซ็งๆเบื่อๆหน่ายๆแค่นั้นเองนะทับแต่ มันก็ทำให้เรากินไม่ได้นอนไม่หลับใช่ไหมล่ะ มันก็ร่างกายทรุดโทรมนะ คนวันพุธนะ หรือไม่ก็คุณอาจจะเป็นแบบหางานทำกลางคืน นั่งคิดไอเดีย ออกแบบอะไรกลางคืน หรือคิดโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ เตรียมรอไว้วันข้างหน้านะ มันอาจจะทำให้คุณพักผ่อนไม่เพียงพอ มันก็เลยอาจจะเกิดอาการเขาเรียกอะไร วิงเวียนหน้ามืดได้นะคะ ช่วงนี้ให้หมั่นบำเพ็ญทานรักษาศีลภาวนาหรือหมั่นสวดมนต์ไหว้พระหน่อยนะจ๊ะ เสริมดวงตัวเองนะคะ โอเคค่ะ ผิดพลาดประการใดกราบขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ